เมื่อน้ำต้องพึ่งเรือเมื่อเสือต้องพึ่งป่า คนยังต้องพึ่งพาซึ่งกัน แบ่งรัก แบ่งพ้องแบ่งใจแบ่งฝัน แบ่งปันเพื่อมิตรไมตรี รอยยิ้ม เพียงนิด สร้างมิตรเพื่อนพ้อง ก็เป็นกลุ่มปองดองสามัคคี ร่วมแรงร่วมใจ ร่วมกันน้องพี่ สร้างแดนดินไทยนี้ให้เป็นสุข เราจะไม่แยกแตกกัน เราจะผูกพันเป็นหนึ่งเดียว เป็นเหมือนญาติพี่น้อง
พี่น้องชาวบ้านของเรา ผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่ ผู้ใหญ่บ้านกำนันนายกอบตที่มารวมใจกันอยู่ตรงนี้ เพื่อสร้างให้น้องๆได้มี ทางเดินเพื่อไปศึกษาเล่าเรียน ให้มี ความสะดวกสบายน้องมีความรู้สึกยังไงที่ว่าพวกเราได้มาร่วมกันทหารของเราได้มาร่วมสร้างตรงนี้น้องมีความรู้สึก
ผมก็ดีใจนะครับที่พี่ๆทหารที่มาช่วยทำกิจกรรมที่เด็กปอเนาะ ได้มาอยู่ ได้
พลาดพลั้ง เพียงนิด พลาดผิด เพียงครั้ง แต่เรายังมีวันเริ่มใหม่ เริ่มต้นวันนี้ด้วยตัวด้วยใจ มาจับมือกันไว้ให้มั่นคง
ผู้ชายจ๋า นี่ หนึ่งครั้ง สองครั้ง โอ้โหสุดยอดหนึ่งครั้งก็เป็นสองครั้งก็เป็นเก่งกว่าเด็กอนุบาลเยอะเลย ยายโดนหน้าเพื่อนนะป๊อกป๊อก ระวังสองกลับ
Kita bersatu padu, supaya kakak, supaya wade, kita jadi satu sama. เราจะไม่แยกแตกกัน เราจะผูกพันเป็นหนึ่งเดียว เป็นเหมือนญาติพี่น้องรักกันกลมเกลียว เราจะเป็นหนึ่งเดียวตลอดไป
ที่ได้กรุณาเสียสละเวลามาเป็นประธานในพิธีส่งมอบทางเดินเท้า ในสถานศึกษาและตู้ยาเพื่อน้อง3จังหวัดชายแดนใต้ในวันนี้ เยาวชนถือเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาชุมชนตลอดจนการพัฒนาประเทศชาติในอนาคต ซึ่งในเรื่องนี้นะครับกองบัญชาการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าได้ให้ความสำคัญ สถานศึกษาจึงถือเป็นปัจจัยหนึ่งของการสร้างเยาวชนให้มีคุณภาพ โดยท่านผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคที่ 4 ได้มีนโยบายที่จะปรับปรุงสภาพแวดล้อมของสถานศึกษาให้เอื้อต่อการเรียนการสอน จึงเป็นที่มาของโครงการก่อสร้างทางเดินเท้าในสถานศึกษา เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่เยาวชนนักเรียนในการเดินทางมาเรียนในสภาพอากาศและพื้นดินที่ไม่เอื้ออำนวย โรงเรียนที่จะต้องดูแลนักเรียนที่เจ็บป่วยจำนวนมาก แต่ขาดแคลนยาและเวชภัณฑ์ จึงได้ประสานความร่วมมือกับมูลนิธิวิจัยและพัฒนายาจัดทำโครงการตู้ยาเพื่อน้อง3จังหวัดชายแดนใต้ วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านพลตรีปราการธีรยุทธ์รองผู้ว่าการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าประธานในพิธี ได้กรุณากล่าวส่งมอบทางเดินเท้าในสถานศึกษาและตู้ยาเพื่อน้อง3จังหวัดชายแดนใต้ให้กับโรงเรียนผดุงศีลวิทยาเพื่อใช้ประโยชน์ต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญครับ
บท่านคณะผู้บริหารโรงเรียนผดุงศีลวิทยา หัวหน้าส่วนราชการ รวมทั้งผู้นำท้องที่ท้องถิ่นที่มา ร่วมพบปะกันในวันนี้นะครับ ต้องขอบพระคุณ ทุกท่านเป็นอย่างยิ่งที่ได้กรุณาสละเวลามาพบปะกันนะครับ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาร่วมพบปะ แล้วก็ทำพิธีส่งมอบ ทางเดินเท้าในสถานศึกษา รวมทั้งมอบตู้ยาโครงการ ตู้ยาเพื่อน้องในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้กับโรงเรียนผดุงศีลวิทยาในวันนี้
หลังจากนั้นท่านผู้อำนวยการนะครับ
เรียน รองผู้อำนวยการ กองรักษาความมั่นคงภายใน ภาค 4ส่วนหน้านะครับ ผม นายอิสมาอิลฮัจญีเจและผู้อำนวยการโรงเรียนผดุงศีลวิทยา มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่หน่วยเฉพาะกิจสันติสุข ชุดควบคุมที่ 953 ชุดสันติสุข 308 ได้จัดหางบประมาณเข้ามาดำเนินการการก่อสร้างทางเท้า หรือเรียกว่า Walk Way ให้กับโรงเรียนผดุงศีลวิทยา โดยได้คำนึงถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียนให้ดีขึ้น
ลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญตัวแทนนักเรียนนะครับ
ประธานในพิธีที่เคารพกับผมนายอับดุลฮาเลง วะบราเฮง ตัวแทนนักเรียนโรงเรียนผดุงศีลวิทยา ต้องกราบขอขอบคุณท่านประธาน และก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานและก็ร่วมงานวันนี้ ขอบคุณท่านที่มาส่งมอบทางเดินเท้าเพื่อเด็กปอเนาะให้กับโรงเรียนผดุงศีลวิทยาในวันนี้ จากการที่ท่านได้ส่งชุดสันติสุขที่ 308 และก็ชุดทักษิณสัมพันธ์ที่ 303 มาจัดทำงาน จัดทำทางเดินให้แก่พวกกับผม ทำให้พวกกับผมมีทางเดินที่สะอาดก็สะดวกปลอดภัย ครับผมในนามตัวแทนของนักเรียนโรงเรียนผดุงศีลวิทยา ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย
เราจะไม่แยกแตกกัน เราจะผูกพันเป็นหนึ่งเดียว เป็นเหมือนญาติพี่น้องรักกันกลมเกลียว เราจะเป็นหนึ่งเดียวตลอดไป เราจะไม่แยกแตกกัน เราจะผูกพันเป็นหนึ่งเดียว เป็นเหมือนญาติพี่น้องรักกันกลมเกลียว เราจะเป็นหนึ่งเดียวตลอดไป